ก้อนเมฆสีเทา หอบเอาไอ้น้ำเดินทางมาไกล เจอกับภูเขาใหญ่ จึงตกลงใจ กลั่นไอ เป็นฝน เหมือนพี่เก็บใจ ใส่กุญแจไว้ รอใครสักคน
ตอนนี้น้าหนวดเก็บใจใส่กุญแจล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะใครอยากมาไขไขเลยครับผม <laughs> ไขอะไรนะหนวดไขข้อดิไขข้อไม่ค่อยดี <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นวันนี้เรากลับมาเจอกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานี่เห็นไหมฮะนี่ก็ข้างๆก็จะมีเสียงเจ้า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 ก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดนะครับ นี่เห็นไหม นะฮะแต่หลักๆวันนี้น้าหนวดจะพาพี่ๆมาชมอะไรมีสิฮะมาดูกันวันนี้น้าหนวดจะพาพี่ๆมาดู นะฮะ แปลงเกษตรแปลงใหม่ของเราฟริง ว้าว Amazing Amazing เกษตรนอกโรงเรียนนี่นะตอนนี้นะครับเราเริ่มขุดแล้วนะครับ ไม่ใช่เริ่มขุดแต่เราขุดอยู่กันอยู่หลายวันแล้วแต่ว่าฝนตกนะครับนี่เห็นไหมฮะพื้นที่ที่พี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตทั้งหมด4ไร่ เห็นไหมฮะตรงนี้ยังไม่ได้เกลี่ยดินนะตรงนี้จะเป็นภูเขาอยู่นะครับจะเป็นภูเขาสูงๆอยู่เป็นดินที่ขุดมาถมนะฮะแล้วก็มีสระน้ำเนี่ยนี่สระก็จะยาวมานี่ แล้วก็จะไปซนไว้ <laughs> จะไปชนกับสระอีกทีนึงพูนตรงพูน ว้าวนี่ เราจะขุดให้สระชนสระกันเลยทีเดียวนี่นะฮะเนื่องจากว่านะครับตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะเกิดปรากฏการณ์ โลนานินโยอันนั้นมันนักฟุตบอลแล้วนะหนวด <laughs> ปรากฏการณ์เอลนินโยซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้แล้งจัดมากเลยตอนนี้นี่เห็นไหมดูคุณตากำลังตัด ข้าวตอนนี้นะฮะกำลังตัดข้าวอยู่เพราะหญ้าจะเยอะหน่อยทางนี้นะฮะปรากฏการณ์นี้นะครับจะทำให้ ฝนเนี่ยทิ้งช่วง นะครับผมก็เคยสืบเหมือนกันนะฮะว่าทำไมฝนถึงทิ้งช่วงนะฮะก็ไปคุยกับฝนฝนบอกว่า ช่วงนะพักหลังๆนะเริ่มมีกิ๊กนะฝนก็เลยบอกว่าไม่อยากอยู่ด้วยนะฝนก็เลยทิ้งช่วงนะฮะก็เลยส่งผลกระทบให้กับพวกเราในการทำการเกษตร <laughs> คนละฝน นะทีนี้เราก็จะขุดนะครับเนื่องจากว่าปรากฏการณ์เอลนิโญเนี่ยมันจะทำให้ แล้งนะฮะ ในปีนี้จะแล้งจัดจริงๆแล้วฤดูนี้เป็นฤดูที่ฝนจะตกในช่วงนี้จริงๆแล้วฝนจะตกทุกวันเลย นะครับแต่นี่ก็จะเว้นตกวันหนึ่งบางทีก็เว้น2วันเว้น3วัน นะครับอย่างที่เห็นอันนี้คือเพิ่งตกมาประมาณ2วันนะครับ เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งน้ำเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากกับการทำการเกษตรของเรา นะครับน้าหนวดก็เลยจำเป็นต้องขุดนี่ ขุดนะฮะขุดนี่ถ้าพ่อตาแม่ยายอยู่ไม่รู้แกจะให้ขุดหรือเปล่าเนี่ย มึงขุดของกูหมดวะ <laughs> ถ้าพ่อยังอยู่ถ้าพ่อยังอยู่ไม่ว่าพ่ออยู่ไหนไม่ว่าพ่อเป็นใครนะต้องขออภัย คุณพ่อตาด้วยนะครับที่น้าหนวดต้องขุดเพราะว่าน้าหนวดต้องการที่จะนำน้ำเนี่ยมาใช้ในการทำการเกษตรเพื่อให้พอเพียงนะครับและที่สำคัญก็คือในน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยถ้าสมมติว่าเราจะทำเกษตรให้มันครบวงจรนะครับปลูกพืชปลูกผักนะครับข้างๆเนี่ยน้าหนวดจะปลูกป่าไว้นะครับป่าอาจจะเป็นพวกยางนาตะเคียนไม้แดงไม้ลังอะไรพวกนี้นะครับก็จะปลูก ป่าไว้ข้างนี้นะครับอย่างน้อยมันก็จะเป็นออกซิเจนให้กับโลกจะเป็นออกซิเจนให้กับทุกคนสรรพสัตว์หรือแม้แต่เทวดาอารักษ์เนี่ยเขาจะได้มาอาศัยอยู่เพราะแถวนี้พี่ๆดูนะ ไม่มีป่าเลยนะครับ ไม่มีเลยมีอย่างดีทุ่งนานึงก็จะมีต้นสองต้นที่เห็นอยู่นั้นก็คืออาจจะเป็นบ้านคน นะครับก็จะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นการปลูกเนี่ยป่าเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับเดี๋ยวนั้นเราจะเริ่มปลูกป่าแล้วเดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูกันถ้าปลูกปุ๊บเนี่ยก็จะพามาดูเลยแต่ตอนนี้เรายังขุดไม่เสร็จเพราะว่าฝนตกซะก่อน นี่นะครับส่วนโซนทางนี้นี่ อาจจะเป็นผลไม้ที่หลากหลาย อาจจะหลากหลายขึ้นมานะครับเอามาอย่างละ9ต้น10ต้นมาปลูกไว้ให้เต็มๆนะเราจะได้กิน ผลไม้นะที่เราปลูกเองปลอดภัยจากสารพิษสารเคมี นะครับโอ้โหตายแล้วโอ้โห เกือบตกนี่นะครับ ก็จะปลูกนะฮะแต่ว่าเราก็ทำพืชหลักของเราเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น ผลไม้ที่เราปลูกไว้อันนี้ฝากพี่ๆติดตามด้วยก็แล้วกันเนี่ยวันนี้พามาดูไปเดี๋ยวไปดูสระกันสักหน่อยหนึ่ง นี่ นะ ลึกมากนะฮะ สระเนี่ยกว้างประมาณ6 เมตรนะครับไม่ประมาณครับกว้าง6 เมตรลึกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ5 เมตรนะครับ ลึกประมาณ5 เมตรกว้าง6 เมตรนี่เขาขุดมาเป็นช่วงๆนะขุดช่วงนั้นเสร็จปุ๊บก็มาขุดช่วงนี้ต่อ นะครับนี่แล้วเราจะทำ slope ลงไปนิดนึง ตรงนี้ก็จะใส่ท่อนะครับเพื่อให้สระสองสระเนี่ยติดกัน เวลาปลาเขาอยู่เนี่ยเป็นปลาธรรมชาตินะ ปลาธรรมชาติเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ไหลเวียนกันพอน้ำทางนี้ทางโน้นขาด เขาก็จะไปอยู่ในสระใดสระหนึ่งได้นะครับ ปลาเยอะมากนะครับเมื่อวานเนี่ยน้าหนวดมาเจอ2 ตัวโอ้เท่าแขนน้าหนวดเลยนะตัวใหญ่มากกำลังกระโดดออก นะครับเราก็ให้เขาออกไปนะพอถึงฤดูเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเราก็ไม่ทำอะไรเขานะฮะในสระใหญ่นะเพื่อให้ปลาเนี่ยมันได้ไปเกิดไข่ นะได้ไปขยายพันธุ์ออกไป นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเขานะปล่อยไว้ให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละให้เขาเป็นสระธรรมชาติซึ่งมันจะเป็น โอเอซิสตรงนี้ <laughs> เป็นโอเอซิสของละแวกนี้นะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะสูบหมด นะฮะสระเนี่ยจะสูบหมดแต่ที่เนี่ยเราจะปล่อยไว้เพื่อให้ปลาที่มีขนาดที่ใหญ่ๆนะครับได้อาศัยอยู่นะครับแล้วพอถึงช่วงที่ฤดูฝนมาพอน้ำท่วมก็จะออกไปไข่ที่น้ำใหม่เนี่ยในทุ่งนาแบบเนี้ย นะฮะทุ่งนาแบบเนี้ยปลาก็